ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเกมฟุตบอลมันก็แค่เรื่องของลูกกลมๆ แล้วคุณยังไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศใน Derby della Capitale อย่างแท้จริง เชื่อผมเถอะว่า นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่มันคือสงครามเย็นที่ถูกปลดปล่อยออกมาใน เก้าสิบ นาที คุณลองนึกภาพตามผมนะ คุณกำลังยืนอยู่ในสเตเดียมโอลิมปิโก ท้องฟ้าเริ่มมืด อากาศในกรุงโรมปกติอาจจะสบายๆ แต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยไอของความเดือดดาล ก่อนที่กรรมการจะเป่านกหวีดเริ่มเกม คุณมองไปที่อัฒจันทร์ฝั่งซ้าย Curva Nord ของลาซิโอ แล้วมองไปฝั่งขวา Curva Sud ของโรม่า แล้วคุณจะเห็นสิ่งที่ทำให้เดอร์บี้แมตช์นี้โด่งดังไปทั่วโลก การแปรอักษรหรือ Choreography ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก ทั้งสองฝั่งใช้เวลาเป็นเดือนๆเพื่อวางแผน แบกผ้าผืนยักษ์ พลุไฟ กระดาษสี และข้อความเย้ยหยันที่เจ็บปวดที่สุดของอีกฝ่าย มันไม่ใช่แค่การเชียร์นะ แต่มันคือการประกาศศักดาว่าใครคือเจ้ากรุงโรมตัวจริง เสียงคำรามของแฟนบอลกว่า เจ็ดหมื่น ชีวิตที่ดังกึกก้อง จนพื้นสะเทือน มันคือเสียงของความเกลียดชังที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และนี่แหละครับ คือแก่นแท้ของศึกชิงเจ้ากรุงโรม คำถามคือทำไมมันถึงต้องเกลียดกันขนาดนี้ ทำไมต้องเป็นโรม่ากับลาซิโอ คุณต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของสองสโมสรนี้ก่อน ลาซิโอหรือชื่อเต็มๆคือ Società Sportiva Lazio ก่อตั้งขึ้นก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อย โดยใช้นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ และสีฟ้าขาวที่ได้แรงบันดาลใจมาจากธงชาติกรีก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกีฬาโอลิมปิก พวกเขาตั้งตัวเองอยู่ในพื้นที่ทางเหนือของกรุงโรม และมีฐานแฟนบอลเริ่มแรกที่ค่อนข้างมีอันจะกิน เป็นกลุ่มชนชั้นกลางถึงสูง และนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรม่าไม่พอใจในเวลาต่อมา พอมาถึงปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ตอนนั้นรัฐบาลฟาสซิสต์ของมุสโสลินี อยากจะรวมทีมฟุตบอลทั้งหมดในกรุงโรมให้เป็นทีมเดียวที่แข็งแกร่ง เพื่อมาสู้กับทีมทางทางเหนืออย่างยูเวนตุส มิลาน และอินเตอร์ พวกเขาก็เลยจัดการรวมทีมเล็กๆ สาม ทีม คือโรมันฟุตบอล เอส เอส Alba Audace และ Fortitudo Pro Roma เอส จี เอส เข้าไว้ด้วยกัน และกำเนิดเป็น Association Sportiva Roma หรือ เอ เอส Roma โดยมีสัญลักษณ์เป็นหมาป่า และสีแดงเหลืองซึ่งเป็นสีประจำเมืองโรมโบราณ ทีนี้ความมันมันอยู่ตรงนี้ครับ พวกเขาพยายามไปรวมลาซิโอด้วย แต่ลาซิโอปฏิเสธ พวกเขายืนยันจะคงความเป็นอิสระไว้ นั่นเลยสร้างบาดแผลแรกที่ฝังลึกว่าโรม่าคือทีมที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของเมือง แต่ลาซิโอคือของเดิมที่ภาคภูมิใจในตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้น ความขัดแย้งนี้ยังถูกซ้ำเติมด้วยการเมือง ลาซิโอถูกมองว่ามีแนวคิดอนุรักษ์นิยม และมีกลุ่ม hardcore ที่เชื่อมโยงกับฝ่ายขวาจัด ขณะที่โรม่าเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ในเมืองที่มีแนวคิดที่หลากหลายกว่า นี่คือจุดที่ทำให้แฟนบอลโรม่าที่ส่วนใหญ่อยู่ทางใต้ของเมือง และเป็นชนชั้นแรงงาน รู้สึกว่าลาซิโอเป็นพวกอวดดี ในขณะที่แฟนลาซิโอก็มองโรม่าว่าแค่เป็นเด็กเพิ่งเกิดที่ถูกยัดเยียดมา ความแตกต่างทางสังคมและภูมิศาสตร์นี่แหละครับ ที่ถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีมาตลอด หนึ่งร้อย ปี ถ้าพูดถึงศึกชิงความเป็นหนึ่ง มันหนีไม่พ้นการพูดถึงสัญลักษณ์ของแต่ละทีม ฝั่งโรม่าเราต้องพูดถึงชายที่ชื่อว่าฟรานเชสโก Totti Totti ไม่ใช่แค่กัปตันทีม แต่เขาคือราชาแห่งโรม หรือเออปูโปเน่ เป็นเด็กโรมโดยกำเนิด เล่นให้กับโรม่าทีมเดียวตั้งแต่เด็กจนแขวนสตั๊ด Totti คือตัวแทนของความจงรักภักดีแบบไม่มีเงื่อนไข ทุกประตูที่เขายิงใส่ลาซิโอ มันเหมือนการตอกย้ำว่านี่คือเมืองของฉัน ท่าฉลองของเขามีตั้งแต่การใส่เสื้อยืดเขียนว่าฉันทำความสะอาดคุณ หลังยิงประตูชัยในนาทีสุดท้าย ไปจนถึงการเซลฟี่กับกองเชียร์หลังยิงได้ นี่คือความเก๋า ความกวนโอย และ passion ที่ทำเอาแฟนลาซิโอแทบคลั่ง ส่วนฝั่งลาซิโอ เขาก็มีเทพบุตรปีศาจของตัวเอง นั่นคือเปาโล Di Canio Di Canio เป็นเด็กลาซิโอโดยกำเนิดเหมือนกัน ถึงแม้จะย้ายไปเล่นที่อื่นหลายครั้ง แต่เขากลับมาจบอาชีพที่สโมสรที่เขารัก Di Canio เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีเลือดลาซิโอที่เข้มข้นที่สุดในโลก ท่าทางในสนามของเขาดุดัน มักมีเรื่องกระทบกระทั่ง และเขาไม่เคยลังเลที่จะแสดงความเกลียดชังต่อโรม่า การแสดงความจงรักภักดีของเขาต่อ Curva Nord นั้นเกินขีดจำกัดของคำว่าฟุตบอล Totti กับ Di Canio คือสองขั้วที่ทำให้เดอร์บี้แมตช์นี้ไม่เคยธรรมดา เพราะมันคือการต่อสู้ของสองตัวแทนแห่งโรมที่พร้อมจะแลกชีวิตกันได้ทุกเมื่อ ทีนี้มาดูที่ความบ้าคลั่งของแฟนบอลครับ ศึก Derby della Capitale นี่แหละครับ คือต้นแบบของคำว่า Curva หรืออัฒจันทร์หลังประตูที่เต็มไปด้วยกลุ่มกองเชียร์ hardcore Curva Sud ของโรม่าและ Curva Nord ของลาซิโอไม่ได้มาแค่เชียร์ แต่มาทำสงครามประสาท พวกเขามีวัฒนธรรมการทำ choreography หรือที่เรียกกันว่า Tifo ที่ยกระดับไปถึงขั้นศิลปะ ลองนึกภาพการที่คนหลายหมื่นคนยกกระดาษสีขึ้นพร้อมกันอย่างแม่นยำ จนเกิดเป็นภาพสามมิติขนาดใหญ่ บ้างก็เป็นภาพวาดสีน้ำมันคลาสสิกของกรุงโรม บ้างก็เป็นมัสคอตหมาป่า หรือแม้แต่ภาพของนกอินทรีบินโฉบลงมาในสนาม ทุกการแสดงออกมีความหมาย มีการเสียดสีและมีการตอบโต้กันอย่างรุนแรงผ่านผ้าผืนยักษ์เหล่านั้น และต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งการแสดงออกเหล่านั้น ก็เกินขีดจำกัดไปสู่การเมืองสุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์เหยียดผิว หรือการแสดงความจงรักภักดีแบบฟาสซิสต์ เวลาทีมตัวเองกำลังจะชนะ แล้ว Curva Sud พ่นควันสีแดงเหลืองขึ้นไปในฟ้า ส่วน Curva Nord ก็ปล่อยนกอินทรีตัวจริงบินโฉบลงมาในสนาม มันคือฉากที่โคตรขลัง ความเกลียดชังของพวกเขาไม่ได้อยู่แค่ในสนาม มันแผ่ขยายไปถึงกำแพงเมือง ไปถึงบาร์ ร้านอาหาร ไปจนถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าคุณใส่เสื้อสีของฝ่ายตรงข้ามเข้าไปในย่านของเขา คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องไม่คาดฝัน เขาเกลียดกันจนถึงขั้นที่ว่านักเตะคนไหนที่ย้ายจากลาซิโอไปโรม่าหรือโรม่าไปลาซิโอ จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศไปตลอดชีวิต ตัวอย่างชัดๆก็คือซินิซามิไฮโลวิชที่เล่นให้กับโรม่าก่อน แล้วย้ายไปลาซิโอ หรืออเล็กซานโดรมันชินีที่ย้ายจากลาซิโอไปโรม่า พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความโกรธแค้นของแฟนบอลอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในยุคปัจจุบันนะครับเดอร์บี้แมตช์นี้ก็ยังคงความดุเดือดไว้ไม่เสื่อมคลาย ความกดดันที่นักเตะต้องแบกรับในเกมนี้มันสูงกว่าเกมอื่นหลายเท่าตัว ชัยชนะในเดอร์บี้สำคัญกว่าการได้แชมป์บางรายการเสียอีกสำหรับแฟนบอล ลองนึกภาพนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมา เข้าไปสัมผัสบรรยากาศในวันนั้น ความตื่นเต้นมันปนอยู่กับความกลัว คุณจะรู้สึกถึงน้ำหนักของประวัติศาสตร์และชื่อเสียงของเมืองทั้งเมืองที่วางอยู่บนบ่าของคุณ แล้วถ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันล่ะ ถ้าคุณทำพลาด คุณจะถูกจดจำไปตลอดกาล แต่ถ้าคุณยิงประตูชัย คุณจะกลายเป็นฮีโร่ ช่วงเวลาที่น่าจดจำของเดอร์บี้แมตช์นี้ก็มีมากมายเหลือเกินครับ ลองนึกถึงปี สองพัน ที่เป็นเกมชี้ชะตาแชมป์สกูเดโต ลาซิโอที่กำลังลุ้นแชมป์ต้องมาเจอโรม่าที่พยายามขัดขวาง หรือในยุคหลังๆที่โรม่าเคยชนะ ห้าต่อหนึ่ง ในปี สองพันสอง โดย Totti ยิงประตูสุดสวย หรือในปี สองพันสี่ ที่เกมต้องถูกยกเลิกกลางคัน เพราะแฟนบอลก่อกลาหลนอกสนาม Totti ถึงกับเดินไปเจรจากับกลุ่ม hardcore ของโรม่าเพื่อให้พวกเขาใจเย็น นี่คือเกมที่ผู้เล่นต้องรับบทนักการทูตในสนาม และแน่นอนว่ารวมถึงเกมในฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศปี สองพันสิบสาม ที่ลาซิโอเป็นฝ่ายชนะ หนึ่งต่อศูนย์ คว้าแชมป์และตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในถ้วยนั้น สำหรับแฟนโรม่า การแพ้ในนัดชิงให้ลาซิโอถือเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย และแฟนลาซิโอก็ใช้มันเยาะเย้ยโรม่ามาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ทำให้ Derby della Capitale แตกต่างจากเดอร์บี้แมตช์อื่นๆในโลกอย่างสิ้นเชิงคือ มันคือเรื่องของความเกลียดชังที่งดงาม มันไม่เหมือนกับเดอร์บี้ที่ความขัดแย้งมาจากเรื่องชนชั้น การเมืองหรือศาสนาในบางประเทศ ที่นี่มันคือความเกลียดชังที่มาจากความรักที่มีต่อเมืองเดียวกันมากเกินไป มันคือการแข่งแย่งกันว่าใครกันแน่ที่มีสิทธิ์จะอ้างตนเป็นลูกหลานที่แท้จริงของอาณาจักรโรมันโบราณ ทุกเกมที่เตะกัน คือการย้อนเวลากลับไปในยุคที่โคลอสเซียมยังเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ เพียงแต่ว่านักสู้สมัยนี้สวมเสื้อแข่งและใช้ลูกฟุตบอลเป็นอาวุธ ถ้าคุณมีโอกาสได้ดู Derby della Capitale อย่าดูแค่สกอร์ ให้ดูไปที่อัฒจันทร์ สังเกตสีหน้าของกองเชียร์ที่ตะโกนเสียงแหบแห้ง สังเกตมือที่สั่นสะท้านของนักเตะที่เพิ่งโดนเปลี่ยนตัวออก สังเกตความหมายของธงและป้ายผ้าที่พวกเขาทุ่มเททำมาเป็นเดือนๆ เพราะนั่นแหละครับ คือโรมในแบบที่ไม่มีใครสอนคุณในหนังสือประวัติศาสตร์ นี่คือตัวตนของเมืองที่ถูกแบ่งออกเป็นสองสี แดงเหลืองและฟ้าขาว และพวกเขาจะไม่มีวันหยุดต่อสู้เพื่อความเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นความขัดแย้งที่คงอยู่ตลอดไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันโคตรพิเศษ เพราะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร สงครามแห่งโรมครั้งนี้ก็ไม่มีวันจบสิ้น ไว้เจอกันใหม่ครับ